เดี๋ยวเราไปคาเฟ่นะคะ อุ๊ย ครึ้มมากเลย ครึ้มจนแสงไม่เข้า จะไปคาเฟ่ Harrypotter นะคะ เดี๋ยวติดตามชมนะคะว่าจะเป็นยังไง
เรามาถึงแล้วนะคะ อ่า เป็นคาเฟ่ pop-up Harrypotter นะ ได้คิวแล้วนะคะตอนนี้ อืม เข้ามาในร้านนะคะ เรียกได้ว่ามีแผ่นกันโคโรนากันเต็มไปหมดเลยนะคะ ก่อนเข้าร้านนะคะ เราได้จับฉลากนะคะ ได้ซองใส่แมสนะคะ เป็นรูป Harrypotter ค่ะ ดีใจมาก อันนี้คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ เรามาถึงที่นั่งเราแล้วนะคะ อันนี้ข้างหลังคือฉายเป็นภาพยนตร์นะคะ Harrypotter นะคะ ภาษาญี่ปุ่น รออาหารมาเสิร์ฟแป๊บหนึ่งนะคะ แตนแตนมาแล้วนะคะ อันนี้คือสั่งเป็นสลัด เคยดูเปล่าที่มันเป็นไอตัวสลัด ผักที่มันแบบว่าดึงขึ้นมาแล้วมันจะกรี๊ดอ่ะ คืออันนั้นนะคะ นี่แน่ พร้อมกับครกชุดหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาตำตัวสไปซ์ก่อนนะคะ ตัว ตัวเครื่องเทศนะคะ ตำโป๊กโป๊กโป๊กญี่ปุ่นคือโต๊ะข้างๆมองหน้าแล้วค่ะ โอเคนะคะ พอได้ที่เดี๋ยวเราจะเอาไปโรยในสลัดของเรานะคะ สลัดอะไรหน้าตาพิศวงมาก คือทุกอย่างกินได้นะคะ ยกเว้นไอตัวภาชนะที่เป็นดินเผานะคะ โอเค โรยลงไปเลย เอ้ย ดึงไม่ขึ้นนะคะ <laughs> คิดว่ามันจะดึงได้ซะอีกมันดึงไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเอาไงดีวะ เอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลดน้ำมันนิดนึงนะคะ อันที่ราดอยู่นี่คือน้ำสลัดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวถอดแมสเก็บลงไปในซองแป๊บหนึ่งนะคะ แทนแทน แมส เก็บไว้ในซองที่เขาให้มานะคะ เป็นรูป Harrypotter เนาะ ส่วนหยกสั่งน้ำมาเป็นสมูทตี้ น่าจะเป็นแคนเบอรี่นะคะ ค่อนข้างจะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเปรี้ยวนิดนึงเนาะ <laughs> ทำ ทำ ทำป้ายฮอกวอตส์ตกนะคะ ตรงข้าง เออ การจีบให้ไม่เป็นไรค่ะ ป๊อปเป็นยังจ้า ยิบได้จ้า โอ้ย ขอโทษหลายๆด้วยจ้า วันนี้มาคนเดียวนะคะ เอาช้อนนะคะมาตักตัวสมูทตี้กินนะคะ คือโต๊ะข้างๆญี่ปุ่นมองหน้าแล้วโอ้ยเปรี้ยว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  มันสมนะคะเมื่อกี้ <laughs> เปรี้ยวแสบแห้ง <laughs> แต่ก็กินได้อยินเด้อจ้าอืมอืม อืม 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 อืมเปรี้ยวสม อืม อืม เอ้ยเดี๋ยว พากไปพากมาสิตกลาวแล้วเด้อจ้า <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมสลัดกันเลยนะคะ สลัดนี้ก็มีผักนานาชนิดนะคะ มีเนื้อไก่ใส่ให้ด้วยนะคะ ก็ชิมคำแรกรสชาติเป็นจะได มันคือสมวะ สมอีหยังวะ มันเป็นส้มๆนะคะ คือเป็นรสชาติออกเปรี้ยวๆนะคะ มันน้ำสลัดคือไม่รู้ว่าเพราะว่าหยกรดน้ำเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ งำ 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 รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะคะ อันนี้กินดินแล้วค่ะล่าสุด มันกินได้นะคะ มันเป็นเหมือนแบบพวกเครื่องเทศแล้วก็มันเคลือบอะผงสีดำๆก็ไม่รู้อะไร เดี๋ยวเราเทออกมาดูกันนะคะ เหมือนดินจริงๆเลยเนาะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ดินเนาะ ข้างในเป็นถั่วนะคะ ถั่วต้ม เทออกมาเลย รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะบอกเลยว่ามันมาเอาบรรยากาศจริงๆนะคะ <laughs> คือไม่อร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวชิมไปคำแรกเนาะ อืม อันนี้รอบนี้คือใส่ดินไอ้ตรงที่มันอยู่ในถ้วยลงไปด้วยนะคะ มีผักชีด้วยนะคะ <laughs> ผักชีบ้านเรา ลองกินไอ้ตัวสีดำๆดูมันออกจะออกรสชาติหวานๆนะคะ แล้วก็ไอ้ตัวน้ำสลัดมันจะออกแบบว่าเปรี้ยวๆ ส่วนไอ้ที่ถือขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นคล้ายๆแป้งมันฝรั่งนะคะ รสชาติหวานแล้วก็ห่อด้วยผัก พันผัก อืม อันนี้โอเค รสชาติพอใช้ได้ ตบด้วยไอ้น้ำสลัดเปรี้ยวนะคะ พอกินได้อะค่ะ จานนี้นะคะ น่าจะประมาณ หนึ่งพัน เยนเนาะ อันนี้คือลืมสังเกตนะคะ ว่ามัน มัน มันเปื้อนปากด้วยเนาะ ไอตัวดินน่ะ มัน มันเป็นสีดำนะคะ เปื้อน เปื้อนปากเราด้วย กินไปกินมานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปากดำขึ้นเรื่อยๆนะคะ หืม เป็นยังปากคือดำว่าไปกินยังมาโอ้ยยัง โอ้ยโอ้ my god เช็ดก่อนละ โอ้มาต่อกันด้วยของหวานนะคะของหวาน อันนี้มาจากเรื่องของ Fantastic Beasts นะคะ ไอตัวที่มันขโมยพวกเพชรอะ ของหวานอร่อยเนาะ ของหวานเป็นสายไหมสีดำนะคะ ห่อหุ้มไอศครีมข้างในแล้วก็เป็นทาร์ตส้มนะคะ ของหวานชูฮกให้กับญี่ปุ่นจริงๆค่ะ อร่อยมาก นี่บรรยากาศร้านรอบๆนะคะ วันนี้ก็เป็น vlog ง่ายๆเนาะเดี๋ยวขอจบก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ